วันที่ 22 มิถุนายน 2565 ว่าที่ร้อยตรีกิติวัฒน์ยิ้มย่อง ผู้อำนวยการสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กรุงเทพมหานครพื้นที่ 2 พร้อมเจ้าหน้าที่เข้าร่วมสังเกตการฝึกซ้อมดับเพลิงและอพยพหนีไฟ ประจำปี 2565 ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัล สาขาพระราม 2 เพื่อให้เกิดความพร้อมหากต้องเผชิญเหตุการณ์จริง ในการนี้ผอ.สรพ.2 ได้ให้คำแนะนำในด้านการป้องกันและการปฏิบัติเมื่อต้องประสบเหตุการณ์ด้านอัคคีภัย รวมถึงด้านความปลอดภัยอื่นๆ แก่ทั้งผู้แทนนายจ้างและลูกจ้างของศูนย์การค้า โดยศูนย์การค้าจะนำไปปรับปรุงและพัฒนาตามคำแนะนำต่อไป วันที่ 23 มิถุนายน 2565 ผอ.สรพ.2 มอบหมายให้นางเพลินนภา ธนีลม หัวหน้าผู้ตรวจประเมินพร้อมคณะเข้าตรวจประเมินมาตรฐานแรงงานไทย มลท.ในสถานประกอบกิจการเขตราษฎร์บูรณะ กรุงเทพมหานคร ซึ่งคณะผู้ตรวจประเมินได้แนะนำให้สถานประกอบกิจการดำเนินการให้สอดคล้องตามข้อกำหนดเพื่อขอการรับรองมาตรฐานแรงงานไทยต่อไป
วันที่ 24 มิถุนายน 2565 ผอ.สรพ.2 ได้ประสานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรปราการ กรณีลูกจ้างสัญชาติเมียนมาเข้ามาขอคำปรึกษาว่าโดนบริษัทนายจ้าง ซึ่งตั้งอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ ยึดเอกสารหนังสือเดินทางและใบอนุญาตทำงาน โดยสสค.สมุทรปราการได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปแก้ไขข้อขัดแย้งในบริษัทดังกล่าวแล้ว เนื่องจากมีลูกจ้างอีกจำนวนมากยังอยู่ภายในบริษัท ผอ.สรพ.2 ได้ชี้แจงข้อกฎหมายแก่ตัวแทนลูกจ้างสัญชาติเมียนมา และได้จัดรถไปส่งลูกจ้างที่บริษัทประสานกับทางสสค.สมุทรปราการดำเนินการในขั้นตอนต่อไป
วันที่ 29 มิถุนายน 2565 สรพ.2 ร่วมกับชมรม HR บางขุนเทียน ชมรมจป.สรพ.2 สถานประกอบกิจการในเขตพื้นที่ รัฐวิสาหกิจและภาคีเครือข่ายแรงงาน จัดกิจกรรม จป.ร่วมใจปลูกความดี ขยายพื้นที่สีเขียว เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 2 สิงหา 2565 ณ ศูนย์การเรียนรู้ป่าชายเลนบางขุนเทียน แขวงแสมดำ เขตบางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร เพื่อขยายพื้นที่สีเขียวในเขตพื้นที่รับผิดชอบ โดยการปลูกต้นโกงกางใบใหญ่ในท่อซีเมนต์จำนวน 450 ท่อ รวมทั้งสิ้น 1,350 ต้น เชิญรับชมภาพบรรยากาศงานในวันนั้นครับ
สามารถกดติดตามข่าวสารของสรพ.2 เพิ่มเติมได้ทาง Facebook YouTube อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ